ร่มห้าแบบธนาค้าร่มรวยขายร่มส่งที่ดีที่สุดนะครับผมร่มกอล์ฟเลยครับรุ่นแรกนะขนาดสามสิบนิ้วนะครับร่มกอล์ฟก็มีทั้งสามสิบนิ้วและยี่สิบเจ็ดนิ้วครับตัวนี้ที่ผมถืออยู่คือขนาดสามสิบนิ้ว ยู วี สีดำนะขนาดใหญ่มากเลยนะกันแดดกันฝนได้เป็นสองเท่ารุ่นนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับนี่ครับเป็นไงฮะขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับขายส่งยกกล่องนะฮะหนึ่งกล่องมีหกสิบคันนะครับขายส่งมีคันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโครงก้านแบบไฟเบอร์เป็นอย่างดีนะครับรุ่นที่สองนะครับก็เป็นรุ่นรุ่นที่ขายดีนะครับเป็นร่มยาวนะครับตอนเดียวนะครับก็มีทั้งสิบเก้านิ้วและยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่นิ้วนะฮะตัวนี้นะผมที่กางอยู่ก็เป็นขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับนี่ครับเป็นยังไงครับไซส์มาตรฐานนะครับด้านในนะฮะมี ยู วี กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีเปิดแบบออโต้ตัวนี้นะครับยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะขายส่งยกกล่องนะฮะหนึ่งกล่องมีหกสิบคันนะครับขายส่งเพียงคันละห้าสิบห้าบาทนะครับราคาที่ผมแจ้งนี่ก็คือรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นร่มไม้เท้านะครับนี่พอบอกได้เลยรุ่นนี้ก็ขายดีมีสองรุ่นนะฮะก็เป็นร่มไม้เท้าแปดก้านกับไม้เท้าสิบหกก้านนะครับรุ่นที่ผมกางอยู่นี่ก็คือรุ่น สิบหกก้านนะขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะซี่ลวดเห็นไหมเยอะมากเลยนะกันแบบแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีนะครับผมเปิดแบบออโต้ด้ามจับแบบไม้เท้านะครับตัวนี้ขายส่งยกกล่องนะครับหนึ่งกล่องมีสี่สิบแปดคันขายส่งเพียงคันละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมต่อไปนะครับเป็นร่มแบบพรีเมียมร่มพับนะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆเลยนะครับผมนี่ครับเป็นลายไทยนะแบบพรีเมียมนะตัวนี้นะครับขายส่งยกกล่องนะหนึ่งกล่องมีหกสิบคันนะครับขายส่งเพียงคันละเก้าสิบห้าบาทแบบพรีเมียมพิมพ์เนี่ยใช้เครื่องพิมพ์อย่างดีเลยนะโครงการนี้สามารถยืดหยุ่นได้นะผมบอกได้เลยนะกันแดดกันฝนได้เป็นสองเท่าด้ามจับแบบใหม่มีห่วงด้วยนะครับเป็นไงครับตัวนี้สุดคุ้มมากๆนะครับต่อไปนะครับเป็นร่มพับแฟชั่นนะครับตัวนี้นะครับก็เป็น ยู วี สีดำเหมือนกันนะครับแต่แตกต่างจากรุ่นเมื่อกี้นะครับตัวนี้นะครับ เป็นร่มพับสามตอนนะครับที่มี ยู วี สีดำนะฮะเห็นไหมครับผมกันแดดกันฝนได้เป็นสองเท่าเช่นเดียวกันนะครับขายส่งยกกล่องนะฮะหนึ่งกล่องมีหนึ่งร้อยคันนะครับขายส่งเพียงคันละเจ็ดสิบห้าบาทเห็นไหมครับร่มที่ขายดีที่สุดในธนาคารร่มเรือก็มีหลากหลายนะครับโดยเฉพาะรุ่นร่มก๊อปร่มยาวร่มแฟชั่นร่มพับนะก็สามารถที่จะสั่งซื้อเรามาได้นะช่องทางการติดต่อของเรา ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า ไลน์แอดของเรา เอส ไอ ที ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า นะครับราคาที่แจ้งรวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับและมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิมพ์สติกเกอร์ให้ฟรีพร้อมติดนะครับธนาคารร่มรวยอาณาจักรขายร่มส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย